พวกเธอเคยได้ยินเรื่องในโรงเรียนนี้ไหม โรงเรียนนี้มีการบูลลี่และการกลั่นแกล้งกันอย่างรุนแรง ถ้าพวกเธอยังไม่เคยได้ยิน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยมึง น้องรหัสกูอะเลิกกับคนเก่าแล้วนะเว้ย
น้องแม็กอะนะ
อืมกูเห็นมันลงอยู่
เออน้องคนนั้นปะกูเห็นน้องเขาลงเศร้าๆอยู่
ใช่ เฮ้ยมึงกูอยากกินน้ำว่ะไปซื้อให้หน่อยดิ
เอ้าแล้วมึงจะมาใช้กูทำไม นั่นน่ะ ไอเหนือมานู่นละ มึงก็ไปใช้มันดิ
เออไปไหม
ไปดิ เฮ้ย
คอแห้งว่ะอยากกินน้ำอ่ะ
เอ้าแต่เราต้องทำงานกลุ่มวิทย์อะดิ ทำไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อให้
แต่กูไม่มีเงินสดนะออกให้ก่อนได้ปะ ขอบคุณนะเหนือน่ารักที่สุดไปพวกมึง อ่ะมึงก็ไปสิยืนเอออะไรอ่ะ
มาให้เราช่วยนะ เราจะเดินขึ้นห้องพอดี
เนี่ยมึงเดี๋ยวงานเนี้ยคือมึงอ่ะไปเตรียมมานะเพราะว่าต้องส่งพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็ส่งมาให้กูด้วย เปิดให้ด้วยดิ มึงทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวนี้มึงกล้ากับกูเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยนี่ถามก็ไม่ตอบ มึงก็ดูแม่งดิ งานแม่งเปียกหมดเลย ทีนี้ก็ต้องทำใหม่หมด เมื่อตอนบ่ายมึงทำอะไรไว้
เหนือไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำอะไรมึงดูงานกูดิเปื้อนหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
เราไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำเหรอกูก็เห็นอยู่ว่ามึงตั้งใจทำอ่ะมึงจะรับผิดชอบงานกูยังไงมึงไม่พอใจเหรอที่กูอ่ะใช้มึงไปซื้อน้ำอ่ะ
กูบอกว่ากูไม่ได้ทำไง
เฮ้ย ไอเหนือมึงเป็นอะไรเนี่ย
เหนือไม่ได้ทำเหนือไม่รู้เหนือไม่ได้ทำนะ
หนีเหอะกลัวแม่งแปลกๆแล้ว
เหนือไม่ได้ทำนะ เหนือไม่ได้ทำนะ
โอ๊ย ยืนเกะกะเหี้ยอะไรเนี่ย เหนื่อยชิบหาย
เออเดี๋ยวพวกมึงกูได้ข่าวว่าไอ้เหนือมันเข้าโรงพยาบาลเว้ย ได้ข่าวว่ามันช็อกด้วยตอนนี้ไม่ฟื้นเลยเป็นเพราะพวกมึงใช่ไหม
มึงไปรู้มาจากไหน กูไม่ได้ทำอะไรมันสักหน่อย มันทำตัวมันเอง มันอะเอ๋อเอง อีนี่ใครวะ
เราชื่อปุณนะ แกชื่อเกสใช่ไหม
อืม
เราขอเดินกับเพื่อนแกได้ดิ
ก็ได้
ไปไปกัน
โอ๊ย
อุ้ย เกสเป็นอะไรมากไหมอ่ะขาพลิกเหรอ
อืม
ไหวไหมเนี่ยไปห้องพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็คงหายอ่ะ มันไม่ได้หนักมาก
เดินไหวใช่ปะ
พยุงเราหน่อย
ไปช่วยนะ นี่บวมมันอ่ะ
โอ๊ย
อุ้ย เกสเป็นอะไรอ่ะ
คุณผลักเราเหรอ
ไม่ใช่เราก็ยืนดูปลาของเราเนี่ย
แต่เมื่อกี้มันมีคนผลักเราอ่ะ
ว่าไม่ใช่เกือบแล้วเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ตกตายน่าจะสนุกกว่า
ฮะ
หืมไม่ได้พูดอะไร
อืม ปุณ
หืม
เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราโชคร้ายจังเลยอ่ะ
จริงเหรอเกส
อืม
เราว่าก็ไม่นะปกติดีออก เกสได้ไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่าล่ะ ล้อเล่น <laughs> ทำหน้าจริงจังแหม
เชี่ย โอ๊ย โอ๊ย เหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย กูไม่ไหวแล้วนะ โอ๊ย ไอ้เกดช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย มึงทำตัวแปลกๆนะ ไม่ต้องมายุ่งกับกู
รีบไปตายเหรอ
กูอยู่ไหนมึงออกมา
ถ้ามึงอยากเจอกูมาก แน่จริงมึงก็โดดดิ
อ๋อ ได้
ถ้าเกดไม่โง่ เกดก็คงไม่ต้องมาตายอย่างนี้หรอก ชาติหน้าก็อย่าไปแกล้งคนอื่นเขาละกัน
ซีน2.1ช็อต2เทค2
เข้าใจกูไหมที่กูให้มึงเปิดขวดน้ำให้อะ
ไม่นะเราไม่ทำจริง ไม่เปิดกูลองเปิดมาแล้ว
อันนี้กูไม่ตัดนะ ไปตัดเอานะ
เออเออเออ
คนเราเห็นหมดเลยยักษ์สั่น
อ่ะอ่ะ
ตาย